ตอนไปนับอย่ดซ้อพอตกใจตังค์มันเยอะครับผมไม่ครับผมไม่ได้ตังค์เราถ้าไม่ไปซ้อพอก็ามาส่งคืนที่หมูบ่บ้านแลวเจ๊ครับผมเขาก็ขอบใจนึกว่าจะไม่ได้ตังค์คืนอีกเพราะว่าขอบใจนะ้าร้องที่เอาตังค์มาคืนเ้าก็ให้สิิ์น้ําใจเล็กๆน้อยๆเขาร้องไห้ด้วยครับผมตอนนั้นผมก็ด <laughs> ีใจด้วยที่เขาได้ตังค์ของเขาคืน มันก็ไม่ยากนะครับผมทุกคนก็ทําได้เหมือนกันนี่นะครับไม่ว่าจะดีทางไหนก็ดีเหมือนกัน,คนคใครๆก็ทาได้ครับผม,บมดีนะครับผมก็ไม่โคดโกงครับผม ไม่ชุจริตไม่ปฏิเสธผู้โดย,ยสารที่ศาสตร์ติดใจใสสะอาดครับผมแล้วก็เป็นคนดีด้วยครับไปทางที่รวนเร็วครับผมไม่พาผู้โดยสารไปอ้อมถ้าผู้โดยสารบอกทางไหนให้เขาไปทางนั้นเลยครับผม <S <S ถ้าเก็บของผู้โดยสารได้ก็ให้เอาส่งคืนครับผมหรือว่าแจ้งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็ได้ครับผมที่เขารับผิดชอบด้วยครับให้ส่งคืนเจ้าของ อยากจะบอกแท็าที่ที่โกงผู้โดยสารนะครับจะทาอย่างนี้เลยมันไม่ดีครับผมทําให้เขามาเที่ยวแล้วก็เสียความรู้สึกมันก็เป็นความไม่ซื่อสัตย์อย่างหนึ่งครับผมทําให้คนต่างชาติมองเราไม่ดีด้วยว่าเราโกงเขาด้วยครับ